ดี๋ยวเล่นเดี๋ยวผมขำหลังป้อมได้พี่ผมมี ulti แป๊บแป๊บเดี๋ยวรอ wave ชนก่อนรอ creep เข้าก่อน ไปพี่ เอาป้อมไม่ได้สวย
พอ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 
ถอยแล้ว
พอ
ถอยเกิด
เฮ้ยมันหายตัวมาออกไปได้เลยนะปล่อยผมตายได้นะผมไม่ตายผมออกได้เหมือนกันตันซ้ำอีกหนึ่งทีดิไอ้เหี้ยกูไม่ตายนะเป็นไงล่ะไปเลยโกลเด้นหลอดได้พี่ ชิวเลยเบิร์ดโกลเด้นหลอดเลยเราไปตีรอเลยพี่โมเดี๋ยวพี่เซฟตามมาได้กลางเฮ้ยเนี่ยกระโดดมาปั๊บตับสวยปุ๊บมันใช้ไปเยอะแล้วจิงสวนกลับไปแล้ว4-4โตนั่นไอเทลเก็บไปเล่นกับหลอดจบบ้านได้เพราะมันเสียไป2จังหวะนี้เดินเข้ามาต่อค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นพี่ค่อยๆเล่น
ไม่ได้
ยิงไปครับเป็นนีสตีลเคเบิลปาดมากระโตนกาอัตราออฟเดอะการ์เดียนรวบ2มันต้องจบได้ดิพี่จังหวะนี้แล้วหลอดหลุดเข้าไปแล้วและเรียบร้อยเก็บทางด้านเบลิกไปได้ด้านในรีเทลสวนกลับเข้ามาเนี่ยครับอะไรจะกันต่อนั่นเกเจอร์ลาตัวดียิงมาเรื่อยๆนะนะครับพยายามจะสาบจะเสกแล้วคนจะจบบ้านในวันนี้ครับหลอดเข้ามาจะจบคนจริงซอยป้อมไม่ซอยคนแล้วเรียบร้อยอาจจะดีเอกเริ่มอยู่เอาให้อะโอ้โห
พร้อมได้ไหม